สวัสดีค่ะ MG ไพมัสพัทยาค่ะ ลูกค้ามารับบริการด้านไหนดีคะ
สนใจมาดูรถ
ได้เชิญลูกค้าเชิญนั่งทางด้านนี้เลยค่ะ ลูกค้านั่งเลยค่ะ ลูกค้ารับเป็นน้ำเปล่าหรือว่ากาแฟดีคะ
เอ่อขอเป็นน้ำเปล่าดีกว่า
ได้เลยค่ะ และส่วนน้ำเปล่านะคะ ฟ้าขออนุญาตนั่งนะคะ และแนะนำตัวนะคะ เซลฟ้าที่ปรึกษาการขาย MG ไพมัสพัทยาค่ะ ลูกค้าชื่ออะไรคะ
พลอยค่ะ
ค่ะ วันนี้ลูกค้าสนใจมาดูรถเป็นรุ่นไหนดีคะ
เอ่อสนใจลดราคาประมาณห้าหกแสนนะคะ
ได้เลยค่ะ งั้นลูกค้าใช้งานรถค่อนข้างเยอะไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ใช้ทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช้ไปทำงานเนี่ยค่ะ
อืม ได้เลย งั้นเดี๋ยวฟ้าแนะนำเป็นรุ่น เอ็ม จี สาม Hybrid Plus ตัวใหม่ของเราเลยค่ะ ตัวนี้จะประหยัดน้ำมัน แถมราคาตามงบที่ลูกค้าตั้งไว้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวฟ้าพาลูกค้าไปชมรถก่อนนะคะ
ได้
ได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น เอ็ม จี สาม Hybrid Plus ค่ะ จะเป็นรุ่น X นะคะ รุ่นนี้มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ค่ะ และมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ กระจังหน้านะคะให้ความสปอร์ตค่ะ และกล้องเราจะมี สามร้อยหกสิบ องศาด้วยค่ะ กล้องรอบทิศทางเลย ข้างนะคะจะมาพร้อมกับล้อค่ะ อัลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะคะ และมาฝั่งประตูค่ะ พร้อมกับ keyless ค่ะลูกค้ากรณีที่ลูกค้านะคะถือกุญแจระหว่างประตูรถค่ะ สามารถกด keyless ตรงนี้ได้ ก็จะทั้งเปิดและปิดอัตโนมัติให้ค่ะ เดี๋ยวเชิญลูกค้าด้านในเลยนะคะ และเบาะของเรานะคะจะเป็นเบาะหนังผสมด้วยผ้าค่ะ และมาพร้อมกับสี two-tone และเบาะของเราก็ปรับได้หกทิศทางเลย มาส่วนของพวงมาลัยของเรา multifunction ค่ะ หุ้มด้วยหนัง ในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า และเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ค่ะ และลูกค้าสามารถเลือกหมวดหมู่ในการขับขี่ สามารถกดที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ ห้องผู้โดยสารตอนหลังลูกค้านั่งเรารู้สึกอึดอัดไหมคะ
สบายค่ะรถคันนี้ดูข้างนอกเล็กๆนะคะแต่ว่าข้างในอ่ะนั่งแล้วสบายค่ะกว้างด้วยค่ะ
โอเคค่ะ ของเราก็จะมีแอร์ตอนหลังให้ด้วยค่ะลูกค้าทำให้ลูกค้านั่งอะค่ะ รู้สึกเย็นสบาย แถมของเรามี ไอโซฟิก นะคะสำหรับลูกค้าที่มีเด็กนะคะ หรือลูกอะค่ะ สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายของเรานะคะ มาพร้อมกับไฟท้าย แอล อี ดี และมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมด สาม จุดค่ะคุณพลอย มาดูในส่วนของตัวด้านหลังเราเลยค่ะ ด้านหลังของเราจะเป็นที่เก็บของสัมภาระค่ะ ซึ่งมีความจุขนาดกว้าง และแถมถ้าลูกค้านะคะ มีการพับเบาะค่ะ สี่สิบ หกสิบ ก็จะจุของได้เยอะมากขึ้นค่ะ หน้าจอของเรานะคะจะขนาด สิบ นิ้วค่ะ มาพร้อมกับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย และของเรานะคะจะมี Wireless Charge ให้ลูกค้าด้วยค่ะ เครื่องของเรานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ มาพร้อมกับแรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า ความประหยัดน้ำมันของเรานะคะ รุ่นนี้ เอ็ม จี สาม Hybrid Plus จะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสอง กิโลลิตรค่ะ ขนาดแบตเตอรี่ของเรานะคะจะขนาดใหญ่มาก จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม กิโลวัตต์อาวค่ะ คุณพลอยสะดวกที่จะไปทดลองขับไหมคะ
สนใจค่ะ
ได้เลยค่ะ